ของอยู่นี่ พบศัตรูแล้ว skill cooldown อยู่
First blood.
ของอยู่นี่
กระสุนวงจักร
ขอโทษ
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ขอบคุณนะ
Double kill.
ของอยู่นะ
ของอยู่นี่กระสุนวงจักร buff EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
First blood.
ขอของหน่อย
Double kill. Triple kill.
ของอยู่นี่ ขอของหน่อยนะ
ของอยู่นี่ EP รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
First blood. Double kill.
ขอบคุณนะ ขอของหน่อย ของอยู่นี่
คาถาเพลิง ลูกไฟยักษ์ คาถาเพลิง ลูกไฟยักษ์
กระสุนวงจักร
First blood.
พบศัตรูแล้ว
Double kill.